สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่วงต้นไม้หลังบ้านอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมามืดหน่อยนะครับ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับเสน่ห์จันทองนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามเลยเนี่ยครับทุกคน เสน่ห์จันทองนะครับ ลักษณะเขาจะเป็นเหมือนหญ้าเหี้ยวหมูนะครับ ทุกคนนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกนะครับ นี่ดูดอกเขานะครับทุกคน ดูดอกเขานะครับ นี่ต้นเขา โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปเจาะลึกนะครับ ว่าเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับ มาครับทุกคน ผมจะพาไปเจาะลึกเสน่ห์จันทองนะครับ ดูจากลำต้นเขาก่อนนะครับ อ่า มืดหน่อยอาจจะมองไม่ค่อยชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ ทุกคน ใบเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับอ่าหญ้าเหี้ยวหมูนะครับ ทุกคน แต่ ลักษณะของเขานะครับ จะ มี หัวนะครับ นี่นะครับ นี่คือดอกของเขาครับทุกคน นี่คือดอกนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะลึกนะครับ ทุกคน ผมลงทุน อ่าถอนมาให้ดูเลยนะครับ นี่ครับทุกคน นี่คือลักษณะของเสน่ห์จันทองนะครับ รากของเขาก็จะเป็นประมาณเป็นรากฝอยนะครับ ทุกคน แล้วก็หัวของเขาจะเป็นเหมือนหัวหอมนะครับทุกคน นี่ นี่ครับ หัวของเขาจะเป็นเหมือนหัวหอมนะครับ แล้วก็ลำต้นของเขาจะสูงขึ้นมาแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็ใบเขาจะเป็นเหมือนหญ้าเหี้ยวหมูนะครับ ทุกคน นี่ครับ แต่ลักษณะของเขาก็คือจะมีหัว และจะอ่าหัวของเขาจะมีกลิ่นนะครับ อ่ากาบกาบใบตรงช่วงหัวเขาตรงนี้นะครับ จะมีกลิ่นหอมนะครับ จะมีกลิ่นหอมเลยครับทุกคน อ่าผมดมเลยนะครับ มีจะมีกลิ่นหอมเลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ จะไม่ไม่ กลิ่นหอมเขาจะเป็นประมาณไม่เหมือนกับเสน่ห์จันหอมหรือว่าเสน่ห์จันชนิดอื่นนะครับ จะออกหอมๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็ดูลักษณะใบนะครับทุกคน นี่ครับ แล้วก็เนี่ยมันดูดอกนะครับทุกคน นะครับ นี่ครับ ลักษณะดอกของเขา ลักษณะต้นของเขานะครับ ก็ ผมคาดว่าอาจจะดูไม่ยากนะครับทุกคน นี่นะครับ เขาจะขึ้นเป็นกลุ่มกอแบบนี้นะครับทุกคนเสน่ห์จันทองเขาจะมีหัวแบบนี้เหมือนต้นหอมเลยนะครับทุกคน ลักษณะต้นของเขาจะเหมือนต้นหอม แล้วก็มีใบเหมือนหญ้าเหี้ยวหมูนะครับ แต่ลักษณะจะเล็กกว่านะครับทุกคน นี่ ก็ ไม่รู้จะอธิบายตัว ก็อธิบายได้เท่านี้ครับทุกคน ถ้าใครเห็นประมาณนี้ก็ นี่ครับ ก็เสน่ห์จันทองนะครับ นี่หัวของเขาเดี๋ยวให้ดูหัวชัดๆนะครับ นี่ครับ นี่คือหัวของเขานะครับ โอเคครับ นี่ จะมีหัวแบบนี้นะครับแล้วก็จะ สูงขึ้นมาแล้วก็แตกใบนะครับแล้วก็จะมีดอกดอกของเขาจะมีลักษณะเป็นสีขาวนะครับทุกคนนี่ดอกนี่แก่แล้วนะครับ ลักษณะเขาจะเป็นสีขาวอ่าส่วนดอกของเขาก็จะมีกลิ่นนะครับ ส่วนดอกจะมีกลิ่นแล้วก็ อ่าใบเขาจะมีกลิ่นอ่อนๆนะครับแต่ถ้าให้เป็นกลิ่นหอมเด็บชัดๆเลยก็จะเป็นหัวของเขานะครับทุกคน นี่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็แนะนำเสน่ห์จันทองเท่านี้นะครับเพราะว่าเขาก็ไม่มีลักษณะเด่นอะไรให้เราอธิบายมากนะครับ ถ้าเราเห็นว่าเป็นหัวอ่าเป็นต้นแล้วก็มีหัวเหมือนต้นหอมมีใบเหมือนหญ้าเหี้ยวหมูแล้วก็ดอกของเขาก็จะเหมือนหญ้าเหี้ยวหมูแบบนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นเสน่ห์จันทองไว้ก่อนนะครับ แล้วส่วนกินอะไรเราก็ค่อยมาศึกษาทีหลังนะครับทุกคน นี่ครับโอเคครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ การกดติดตามหนึ่งกดติดตามก็เท่ากับเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเสน่ห์จันทองไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ